อาวุธใหม่นี่เหรอหน้าความชุ่มดีอะไรนี่ อะไรด้วย คน ยิงเข้า
ไม่นะกระสุนหมด
เยี่ยม
สถานการณ์เริ่มไม่ดีแล้วเฮ้ยเยอะ เอาไงดีเพื่อน ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย
เพื่อนไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว
ไม่ไหวแล้วเว้ยลุยกันเลยกันเฮ้ยแกกล้าทำใช้ท่านอย่างนี้ได้ไงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอเคเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แกครับ
อย่าอะไรก็เข้ามา
เฮ้ย
แกต้องตาย ฮะ ใครอะ
ฉันจัดการให้แล้ว
แกทำอะไรสปีกเกอร์
แค่นี้จิบจิบ
ให้นายเป็นเลยร่างเปล่า
ไม่เป็นไรอ่ะ ฮะ
ว่าไงครับ
ไม่โตยังเยอะเยอะ
สุดยอดมาก
เนี่ย
เอาง่ายไม่ได้เจอกันนานเลยเนี่ยที่ตก อะไรอ่ะ ไงพวกตัวจิ๋วทั้งหลาย
ไปจะเจอกันไม่จับได้
กูล้านแหลมแกก็ทีวีแมน
นายกลับไปก่อนเถอะ
ก่อนรอฉันด้วย
เราได้ฉันกำลังจะถึงแล้ว ฮะ
น่าขยะแขยง นี่แกออกไปได้แล้ว
ขอมาให้นายที่ไหนเล่าเนี่ย
เอ๊ะฐานทัพทีวีแมนเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยเพิ่งเคยเห็น
ให้แก จำไว้ที่นี่เป็นความลับจะเอาไปบอกให้การแต่บอกจะตาย
ครับครับ
ดีมาก
ฉันก็แค่รอมันกลับมา